สวัสดีนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่ทอเจริญทอง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นี่นี่เดี๋ยวมาดูของเล่นอ่าชิ้นใหม่พี่สันนะครับ เป็น
ไม่ได้ของเล่นของใช้งาน
ของใช้งาน
อืม
ก็ของเล่นตัวใหม่อะไรเอาง่ายๆเลยเอามาใช้งานด้วยแหละ
เห็นเห็นเขา
มุยเล้ง
เขาเปิดตัวใหม่ก็เลยอยากได้บ้าง
ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะพี่สันเนาะ
อืม
ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวเขียวอย่างที่เราเอามาใช้กันมาก่อนนะครับ
ใช่อันนั้น
ตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นอ่า
เอ็ม แอลหนึ่งสองห้า Pro
อ่าเป็น เอ็ม แอล หนึ่งตัวเก่านั้นเป็น เอ็ม แอล หนึ่งสองห้าตัวนี้เป็น เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า Pro นะครับ
ออกบ่อยมากตัวเนี้ยหนึ่งสองห้า
หวยเหรอ
เมื่อกี้เออเมื่อกี้ผมแทง ออกแปดห้า
อ่ะบางคน บางคนเหนียวนะครับบางคนเหนียวเป็นของ อ่าอ่า ซี ที เค ตัวนี้เขาทำมาบางคนสวยนะครับแล้วก็สี สีใหม่ สีสีเหลืองเพราะว่าปกติมันจะมีแค่สีเขียวกับ สีแดงอ่าตัวนี้มีสีมีมีสีเหลืองแล้วมีสีอะไรไหมอาจารย์
สีเหลืองกับสีแดงโอ้อันนี้เหรออันนี้ก็เป็นก็
เออตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย คล้ายๆเหมือนจะมี
สีแดง
เออ
สีสีเขียว
สีเขียวสีเขียวเก่าตัวเก่าหรือสีเขียว
อ่า แล้วก็สีเหลืองปูน
สีก็สีเหลืองตัวนี้นะครับอ่าสวยนะครับทุกคน ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ล้อใบหกนะครับ
วงยี่สิบเจ็ด
วง วงยี่สิบเจ็ดใบหกน่าจะกว้าง
ต้องสิบ
กว้างสิบนะครับทุกคนกว้างสิบ มามีแท่งเครื่องมาด้วยแท่งเครื่องนี่ก็
หกมิลเต็มนะ
เออแต่อันนี้ใบหกมิลหกมิลเต็มนะครับทุกคนใบหกมิลเต็ม
มิลเลยนะ หนาตึบ
แล้วก็แท่งเครื่องหกนิ้วเนาะ หกตัวนี้หกนิ้วเนี่ย
เครื่องห้านิ้ว
ห้านิ้วหรือหกวะ
ห้านิ้วห้านิ้ว
อ่าห้านิ้วนะครับทุกคน แล้วก็วินหลังสามร่องอีกเช่นเคยสาม
หน้าอะไร สิบสอง
น่าจะสิบสิบสอง
เนาะ
น่าจะสิบสองนะ
เดี๋ยววัดดู
โอ้ น่าจะไปสิบสองนะครับ
เดี๋ยววัดดูอ่ะน่าจะสิบสองเพราะว่าเลข
ตัวนี้สารตัวนี้จะให้ยำนาเกียร์สองวะ
นาเกียร์สอง
ยำนาเกียร์สองนะครับ ก็
แล้วเกียร์นิ่มนะ
เออเนี่ยยำนาเกียร์สอง
เกียร์นิ่ม
แต่สีก็สวยอยู่นะ สีสวยอยู่สีสีเหลืองดอกคูณในเกียร์
มีมีด้วยแหละไม่มีไม่มีรองเท้าแถมนะมีมาให้
เออ รองเท้า <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็รองเท้าแตะ
ดาวเทียม
เออดาวเทียม ก็นี่แบบเลี้ยวแบบเลี้ยวก็นิ่มดีนะครับทุกคน
นิ่มนะ นิ่ม
ตอนนี้กี่บาทวะพี่ตัน
สามเก้าห้า
สามหมื่นเก้าพัน
อืมแต่ละร้านนะแต่ที่ไปจัดมา
ก็สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยไอ้สามหมื่นสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแต่ต้องบอกก่อนแต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันนะครับ
อืมอาจจะไปโซนภาคอีสานอาจจะแพงกว่าไกล
เออถ้าว่าแต่ละร้านตัวแทนจำหน่ายเขาอาจจะไปอ่าไม่เท่ากัน แต่ก็เจ๋วเลย พี่สันวัดดิไอ้โมเล่วัดนะโมเล่นี่
สิบสอง
สิบสองแต่ก็น่าจะสิบสองแหละ อะไรวะอะไร
โลสิบสอง
โอ้ยไอ้คือโอ้ย ช่างบ้านไหนวะเนี่ยใจคือบัตรใจคือบัตรโอ้โหมั่วจริงเลย เออเดี๋ยวรอด่านเขาเอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวตามไปถ่ายดูนะครับทุกคน
แต่ว่าน่าจะวิ่งดีนะเพราะเขาแก้เกียร์มาใหม่
อืมก็ทำระบบเกียร์ทำอะไรมาใหม่นะเดี๋ยวน่าน่าจะวิ่งน่าจะใช้ได้ละน่าจะแจ๋วเลยแหละ อ่า
เข้าง่ายกว่าเดิม
นี่ครับ น้ำมันเกียร์นะครับทุกคนน้ำมันเกียร์ก็แนะนำให้อย่าไปใส่ข้นเกินนะครับ ถ้าซ่าเราไปใส่เหนียวจัดอะ เวลารถ ยังไงอะรถออกตัวตอนเช้ามันวิ่งครับมันหนัก ไม่ต้องใส่ถึงก็เหนียวเกินนะครับมันวิ่งไม่ออกรถมันวิ่งไม่ออกไม่ใช่โครงทำมาไม่ดีแหละ น้ำมันเกียร์เหนียวมันทำให้รถอ่าวิ่งไม่ออกด้วย
น่าจะน้ำมันเกียร์
เออตรงนั้นเปล่าไม่ใช่เปล่า
ใช่เป็นมันเกียร์
น้ำมันเกียร์ตรงนี้นะน่าจะใช่นะ
มาวิ่งไปครึ่งวันนะ
อืมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอันนี้ให้ปตาให้ปตาลองเดียว
นะ ตาผมว่าเราขับด้วย
เออเดี๋ยววันไหนหลังเอาไปลองเดี๋ยวผมจะ อ่าตามไปถ่ายคลิปทุกคนดูนะครับตอนนี้ก็ให้ดูรอบๆเนี่ยโฉมใหม่ก็ประมาณนี้เลย มีเขียวมีแดงเนาะ
มีเขียวมีแดง
อ่ามีเขียวแดงเหลือง
เหลือง
อ่า
ใหม่ครับ
แต่แต่ผมว่าสีเหลืองสวยนะสีเหลืองสวยอยู่ อืมมาโคนจับคู่กับบางโคนเดี๋ยวแต่บางโคนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่พลาสติกกรอบนะครับทุกคน
ติดเหนียวห่อเรือ
มันเป็นพลาสติกเหนียวนะครับพลาสติกห่อเรือพลาสติกเหนียว อ่ะโอเคครับถ้าใครสนใจก็ทักไปที่ที่ไหนวะเพจ เพจของเขามุ้ยเล้งบางนาเนาะ
อืมบางนา
นี่นะมั้งน่าจะเป็นเพจ
ครับ
นี่เพจนี้ครับ มุ้ยเล้งโรงงาน รถสแกนเฮ้ยสแกนตรงนี้บอกว่าโขกแน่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 
เออสแกน สแกนได้
อ่ะแคปรูปไปสแกนกันนะครับทุกคนแน่แน่อ่ะ
เออ
แคปรูปที่เพจผมไปแล้วก็ซื้อกด stop แล้วก็สแกนไปก็ได้เอานี่ครับตามนี้เลย
อืมแล้วก็ไปสอบถามเขาว่าที่ไหนมีตัวแทนจำหน่าย
อ่าแล้วก็สอบถามเขาว่าที่ไหนมีตัวแทนจำหน่ายนะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เนาะพี่ตันเนาะ
อืมอืม
เบอร์โทรตามนี้เลยนี่ครับ